นายณกรณ์ ตรรกวิรพัทธ์ผู้ว่าการยางแห่งประเทศไทยกล่าวถึงการจัดทำอุบัติเหตุกลุ่มเพื่อเป็นสวัสดิการแก่เกษตรกรชาวสวนยางพาราจากเงินกองทุนพัฒนายางพาราโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นสวัสดิการแก่เกษตรกรชาวสวนยางพาราให้ได้รับความคุ้มครองที่เป็นความเสี่ยงภัยพื้นฐานและเป็นค่าสินไหมทดแทนเพื่อช่วยเหลือทายาทของเกษตรกรชาวสวนยางพาราโดยเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบัน ผู้เสียชีวิตที่ทำประกันไว้จะได้รับเงินค่าปลงศพศพละ สามหมื่น บาทการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทั่วไปรถยนต์หรือทุพพลภาพสิ้นเชิงได้รับเงินจำนวน ห้าแสน บาทเสียชีวิตจากจักรยานยนต์หรือทุพพลภาพสิ้นเชิงได้รับเงินจำนวน สองแสนห้าหมื่น บาทซึ่งขณะนี้ทายาทได้รับค่าสินไหมทดแทนไปแล้วจำนวน สองหมื่นหกพันสี่ร้อยยี่สิบหก รายคิดเป็นเงินจำนวนกว่า หนึ่งพันสามร้อยสิบเก้า ล้านบาท
เราจะสร้างความเป็นอยู่ที่มั่นคงให้กับตัวพี่น้องเกษตรกรได้ในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุต่างๆนะครับ ซึ่งในปีที่ผ่านๆมาเนี่ยเราก็ได้รับความพอใจค่อนข้างมากจากตัวพี่น้องเกษตรกรในเรื่องนี้ เพราะว่าพี่น้องเองถ้าเกิดมีการเสียชีวิตนะครับ กรณีต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็น จากอุบัติเหตุทั้งทางรถยนต์หรือว่าทางมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็จะได้รับถ้าเป็นทางรถยนต์เองจะได้รายละ ห้าแสน บาทนะครับ พร้อมด้วยค่าปลงศพอีกประมาณ สามหมื่น บาท แล้วก็ยังบวกกับอีกสวัสดิการที่การยางให้อีก สามพัน บาท เท่ากับว่าถ้าเป็นเสียชีวิตจากอุบัติเหตุเนี่ยจะได้ ห้าแสนสามหมื่นสามพัน แต่ถ้าเป็นกรณีที่เสียชีวิตจากจากรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็จะได้ สองแสนห้าหมื่น บาท บวกด้วยค่าทำศพอีก สามหมื่น บาท แล้วก็เงินสวัสดิการของการยางอีกอีก สามพัน ก็จะได้เท่ากับ สองแสนแปดหมื่นสามพัน บาท อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางจะได้นะครับ กรณีที่เกิดเหตุที่ไม่คาดคิดจากการประสบอุบัติเหตุทั้งทางรถและทาง รถยนต์และทางมอเตอร์ไซค์ครับ
ผู้ว่าการยางแห่งประเทศไทยยังบอกอีกด้วยนะครับว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้การยางแห่งประเทศไทยได้ขอความอนุเคราะห์จากสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคปภ.สมาคมประกันชีวิตไทยสมาคมประกันวินาศภัยไทยให้ช่วยเผยแพร่ประชาสัมพันธ์การทำประกันอุบัติเหตุของเกษตรกรชาวสวนยางพาราอีกด้วยครับ